ตายสวัสดีครับ สวัสดีคนน่ารักนะครับ สวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาดูกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับ โทษทีนะ เลิกงานวันนี้ไม่ดึกนะครับ เลิกเย็นก็เลยเพิ่งมาได้มาดูอันนี้ เพิ่งมาดูเพิ่งเข้าเกมครั้งแรกนะครับ ก็มาดูกันไปพร้อมๆกันเลย First Impression เหมือนกันนะครับ ไม่รู้อีเวนต์อัปเดตใหม่มีอะไรบ้างนะ มีตัวละครชื่อว่า เพสทีดเคน มานะครับ เพสทีดเคน เนี่ยเขาบอกว่ามี skill ชาร์จโล่ มีเคลื่อนย้าย หลังยกเว้นข้ามทาง อ๋อ น่าจะเป็นไปพื้นที่ใกล้ที่สุด ป้องกันขโมย marble นะครับ มี skill ปรโลกนะครับ พื้นที่โคลนเนี่ย เอฟเฟกต์พื้นที่ tackle นะครับ ความกลัวเลือดไหล costume เมื่อฝ่ายตรงข้ามผ่านเราอ๋อ มีตูดเด้ง costume เป็นตูดเด้งนะ แล้วก็ Early Bird ถ้าปิดวันนี้เนี่ย รับของรางวัล3แบบ ยังไงวะ <laughs> ไปดูข้างในกันดีกว่า อ่ะ ไหนมาดูของมาขายก่อน เข้ามาปุ๊บก็ของขายปั๊บ อะไรเนี่ย วัตถุดิบอะไรอะวัตถุดิบอีเวนต์มั้งเนี่ย หมายถึงกิจกรรมการเล่น อ๋อ มีเลหลังสุดสาครด้วยเหรอเนี่ย นี่คอร์สใหม่คอร์สเก่าวะเนี่ย ไม่รู้นะ เผื่อมีคอร์สใหม่ ร้านค้าราคาถูก มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น สุ่มน็อกเอาท์ S หรือแต้ม 100 A บวก คืออะไรยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เซตตกแต่งนะครับ อุ้ยสวยจัง พื้นหลังล็อบบี้เพชรฉีดนะครับ เฟรมเพชรฉีดนะ เฟรมเพชรฉีดก็เหมือนแบบว่าเป็นความแบบความพิเศษความหรูหราอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ข้างหลังสวยว่ะหมายถึงรูปสิงโตเนี่ยสวยอยู่ เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวค่อยไปดูต่อ เพชรฉีดสวยดี มีตั๋วแจ็คพอตด้วย โอเค มีตั๋วแจ็คพอตด้วยนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มแบบเลือกอัลบั้มสติกเกอร์ 12 แบบ ว้าว ก็คืออันนี้เป็นแบบแพ็คสติกเกอร์การันตีนะครับ แบบที่มีทุกแพ็คเลยนะครับ ทุกอัลบั้มเลย ถ้าใครซื้อแบบเก่าไม่ทันที่มันมีครึ่งบนกับครึ่งล่างอย่างละ6นะ ก็มาซื้ออันนี้นะครับ ซื้ออันนี้มีทุกอันเลย 12 อัน แล้วอันเก่ามันมาทำไม มันไม่เอาอันนี้มาแต่แรกนะ แม่มันเหลี่ยมจริงๆ พวกนี้ทั้งหมดเลยมีแต่ของซื้อฟุ่มเฟือยนะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมการเล่นกันก่อนว่ากิจกรรมการเล่นครั้งนี้มีอะไรมาให้เราทำกิจกรรมในอีเวนต์นี้บ้างนะครับ อีเวนต์เล่นชนะ ไปดูวันนี้ก่อน กิจกรรมเล่นชนะ ตัวแรกเปลี่ยนตัวละคร โอเค อันนี้ อีเวนต์ไป ทีนี้แจ็คพอต อธิบายแจ็คพอตก่อนเผื่อผู้เล่นใหม่ไม่เข้าใจนะครับ พวกของกิจกรรมแจ็คพอตพวกนี้มันคือการไปเติมเงินครับ มันคือบัตรกาชา นึกถึงบัตรกาชาปอง บัตรไขโหลอ่ะ ก็ไปซื้อได้ที่ร้านค้าแพ็กเกจนะ ถ้าเกิด1ซื้อมาปุ๊บนะครับ 10 ชิ้นใช่ไหม10 ใบ เอามันมีทั้งแบบ2กับ10นะครับ ถ้า10แลก5กล่อง ถ้า2แลก1กล่อง ก็มาแลกไปแล้วก็จะสุ่มของไอ้เนี้ย ซึ่งของมันบอกไม่ได้ ส่วนใหญ่จะออกเป็นเพชรนะ ตัวละครก็ออกแบบกากๆเกลื่อนๆหน่อย ส่วนจี้ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมกาชาปองอย่างเดียวเลย น่าจะไม่มีนะครับ เมื่อก่อนเราเคยมีแอดพีทจะเติมทุกอันเลย แจ็คพอตเนี่ย แกเติมหมดพันกว่าบาทแกก็เติมนะครับ เราก็จะมีคลิปมาเปิดสุ่มให้ดูแต่ตอนนี้แอดพีทไปแล้ว เราก็ไม่ได้มีคลิปสุ่มมาให้ดูนะครับไม่เป็นไรแค่บอกเฉยๆว่าเป็นกาชานะ กิจกรรมการเล่นนะครับเล่นครบ5รอบได้สมุดนะครับชนะ พิเศษ5ครั้ง อ๋อนี่ต้องชนะอันนั้นแค่เล่นเฉยๆนี่เล่นแล้วชนะ5ครั้งได้กระเป๋า ทีนี้กระเป๋าไปทำอะไรอะ กระเป๋าอย่าบอกนะว่ากระเป๋าเป็น อ๋อก็แค่ของแลกเฉยๆครับ ก็คือถ้าได้สมุดมาได้ดินสอมาก็แลก300แลก200ถ้าเป็นกระเป๋าเยอะหน่อยได้500โอเคงั้นแสดงว่าต้องแลกกระเป๋า ส่วนหินได้มาไงวะตัวสุ่มเมกาแจ็คพอต อ๋อหินน่าจะเป็นวัตถุดิบในแลกเปลี่ยนตัวละครด้วย มาแลกจี้ใหม่บอกทำอะไรได้ ถ้าเกิดได้หินนะครับหินในวัตถุดิบ ตัวละครนะใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๋ เอ๋เอ๋เอ๋คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนงงไปหมดแล้วตกลง ตัวละครใช้การ์ด อันนี้ในการปิดใช่ไหมก็คือ A บวก แลกมา S เอา S ไปปิด6ใบอ๋อนี่คือใช้แค่ S เลยไม่ได้มีแบบ 2S ด้วย S เดียวด้วย ถ้าเป็นปกติแล้วไม่ต้องมี 2S มี S ปกติกับ S พิเศษ ทีนี้หิน นั้นมาจากไหน หินมาจาก ตัวสุ่มเมกาแจ็คพอตกับโบนัสร้านค้ารายวัน ต้องซื้อหรือไม่ก็สุ่มได้แสดงว่ามันในรูปแบบแจ็คพอต ก็จะค่อยมาแลกจี้นะครับ จี้บอกว่าเป็นจี้ขังฟอง เป็นจี้ป้องกันเอฟเฟกต์ละลายที่มีขังฟองแล้วก็เมืองพูนเฉยๆครับของสะสมไม่ได้มีนัยยะอะไรนอกนั้นก็เพชรใช่ไหม มีแค่นี้ครับกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเล่นก็คือสะสมพวกสมุดพกสมุดอะไรเนี่ยมาแลกไปนะครับ แล้วก็ ตัวละครในหลังก็จะมีสุสาครมีฮุนนะครับ แล้วก็ตัวใหม่เดี๋ยวเรามาพูดตัวใหม่กันดีกว่านะครับมาดูกันว่าตัวใหม่เนี่ย skill เขาเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดใครปิดตัวละครพวกนี้มาแล้วนะครับก็มารับตัวแลกเปลี่ยนเพชรไปปุ๊บ ถ้าเกิดปิด2ตัวอย่างผมมี2ตัวก็รับมา2ใบแล้วก็เอา2ใบมาแลกว้าวถ้าเคยมีมาก่อน2ตัวนี้ได้ไปเลย 3,000 นะชอบดีหวานปากเลยก็รับไปครับรับไป 3,000 อ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงตัวใหม่กันแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงตัวใหม่เหมือนเดิมครับ C Style Shop นะครับรับจ้างปั๊มโค้ด50โค้ด60บาทนะครับตอนนี้เรากำลังเคาน์ดาวน์กันแล้วนะครับนับถอยหลังอีก6วันสุดท้ายนะครับกิจกรรมหมดวันที่22นะครับเหลือแค่6วันแล้วร้านค้าของเราตอนนี้กำลังมุ่งไปสู่90ลูกค้านะครับ90ลูกค้า90คนดีมากเลยกำลังทำลายสถิติเก่านะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้บริการอย่าลืมมาใช้บริการกับเราได้นะครับปั๊มโค้ดกับเราจะได้ทั้งหมด900เพชรนะครับเอาหินเพชรไปแปลงรูปด้วยนะแล้วก็ได้แสง EVO ที่มูลค่า100กว่าบาทแต่ได้มาราคา60บาทนะครับแล้วก็มีหินเพชรด้วยนะครับเหลือแค่6วันนะครับอย่าชะล่าใจไปตอนนี้ยังมีคิวว่างอยู่นะครับทักมาได้จบนี่ก็ได้รางวัล Lucky Draw ด้วยนะครับมี Lucky Draw จับของรางวัลด้วยนะก็ฝากเอาไว้หน่อยครับกับ C Style Shop นะครับรับจ้างปั๊มโค้ดมาพาร้านของเรานะครับไปสู่90คนไปพร้อมกันทำลายสถิติเดิมสถิติเดิมมี70คนรอบนี้เราจะไป90กันนะครับ มาดูเพชรทีเคกันก่อน เพรสทิจเคนบอกไว้ว่ามีชาร์จโล่ 50% ชาร์จโล่นะครับ 70% ยกเว้นค่าผ่านทาง 60% ป้องกันขโมย marble อะไรหายไป ป้องกันอัญเชิญหายไปกับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหายไป โล่ปกติอ๋อถ้าเกิดป้องกัน ถ้าเป็นแบบว่าป้องกันอัญเชิญก็มาเป็นยกเว้นค่าผ่านทางแทนแต่ว่าป้องกันเลยจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดอันนี้คือเราโดนไปแล้วมันมีสิทธิ์โดนกุหลาบได้ไง ถ้าป้องกันนี่คือยังไม่โดน9 skill 2นะครับ 90% เมื่อก่อสร้าง หรือมาตกใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ปรโลกนะครับก็คือที่เป็นพื้นคล้ายๆพื้นที่โคลนที่ผมชอบเรียกอะ skill กับจี้อีกฝ่ายที่มาตกเนี่ยจะไม่ออกนะครับแต่นี่เปอร์สูงมากเลยนะ 90% เลยนะเมื่อตก landmark ของเรา 80% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลกับฝ่ายตรงข้ามภายในแถว2 turn เอามาสลายโล่ เมื่อตกพื้นที่ของเรา 90% ใช้ tackle นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถความกลัว โอเครวมๆแล้วนึกภาพตามนะ ตัวละครเป็นตัวที่ชาร์จโล่มีชาร์จโล่นะป้องกันก็จะมีแค่ยกเว้นข้ามมาทางกับ ป้องกันขโมยเงินนะครับ skill โจมตีส่วนใหญ่ก็คือพยายามจะสร้างกระโดดสร้างหรือไม่ก็ตกเมืองเพื่อที่จะใส่สลายโล่เขาด้วยเลือดไหล เสร็จปุ๊บ tackle เขาไปนะครับแล้วก็เขาไปไหมไม่รู้ถ้าเกิดเขามีป้องกันเคลื่อนย้ายก็ยังไม่ไป แล้ว ตกนั้นก็ใช้ความกลัวกับ พื้นที่โลกมืดถ้าอ่านจบบทนี้นะบอกเลยว่าเฉย <laughs> โคตรเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนข้อดีนะครับข้อดีคือ ตัวละครเป็นสาย tackle ก็คือไม่กลัวการ warp tackle ไม่ใช่การ warp ไม่กลัวการ warp แล้วก็มีปรโลกในการโจมตีที่มันชัวร์ ข้อเสียคือในความชัวร์นั้นน่ะมันมีความยากในการโจมตีอยู่เพราะ tackle เนี่ยปกติแล้วมันป้องกันได้ด้วยหมวกหรือสุสาครก็คือ 70% ใช่ไหมอย่างเกท่าก็มี 65 ใช่ไหมครับมันไม่ค่อยได้กินเขาหรอกครับส่วนใหญ่ก็คือต้องไปเล่นกับสาบแถวขังกงหรือไม่ก็บัตรเชิญซึ่งมันวุ่นวายครับ ทีนี้พอมันวุ่นวายปุ๊บเรา tackle ก็แล้วดูดก็แล้วถ้าเขาไม่มาเนี่ยเราโจมตีไม่ได้เลย tackle ก็จะกลายเป็น skill แบบ เฉยๆไปเลยครับปรโลกก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าโจมตีเขาไม่เข้าจะมาปรโลกยังไงนะ ก็ถือได้ว่าถ้าจะทำอีเวนต์นี้ก็ไปทำตัวอื่นละกันครับ ไปทำตัวอื่นอย่างเช่นไปทำสุสาครนะครับหรือฮุนอ่ะพูดถึงสุสาครกับฮุนสุสาครเป็นตัวที่เก่งดีครับผมชอบเล่นอยู่นะครับแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เรามี stream แล้วนะใครอยากดูสุสาครลงลีกแบบเซตฟูๆก็มาใน stream มาได้นะครับ ส่วนฮุน ตอนนี้เซตยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ลองจัดเซตดูแล้วล่ะเซตยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องใช้แปลนนะครับอย่างสุสาครเขาไม่ต้องใช้แปลนใช่ไหมอันนี้ฮุนต้องใช้1ที่ในการสร้างแปลน นะครับมันก็เลย skill มันยังเฉยๆอยู่นะครับยังไม่ได้โหดขนาดนั้นถ้าเกิดจะเลือก2ตัวนี้ก็สุสาครก่อนก็ได้มีคนถามว่าอย่างนี้เพทิตเคนเนี่ยมันจะมีคนเล่นหรอ skill มันเป็นแบบนี้พี่ก็บอกว่ามันไม่เก่งโอ้ยน้อง น้องไม่รู้อะไรก่อนหน้าที่พี่จะว่ามันพี่ปิดมันมาแล้ว <laughs> สมัยหนึ่งเคยปิดมาแล้วนะครับ นี่เคนสมัยนั้นมี costume ด้วยนะเว้ย นี่ดูดิ เห็นว่ามี costume ด้วย costume เป็นลูกเต่านะ คือเมื่อก่อนเคนก็เป็นประมาณนี้แหละ skill เขาก็จะเป็นชาร์จโล่ใช่ไหม ชาร์จโล่คู่กันกับ tackle นะครับ tackle แล้วก็พื้นที่โคลนได้ปะ มีแค่ tackle อย่างเดียว อันนี้โคลนเพิ่งมามีร่าง2ร่างแรกไม่มีโคลน แต่ก็ tackle ก็เหมือนเดิมครับ เมื่อก่อนตัวละครที่ผมปิดมาเพราะว่ามันไม่ต้องใช้หมวก costume มันเป็นหมวกใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่สาระสำคัญแล้ว มีหมวกไม่มีหมวกก็จัดเซตได้อยู่ดี เพราะว่าจี้หนึ่งชิ้นมัน skill มันเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ทีนี้พูดถึงตัวละครแล้วนะว่าตัวละครไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวละครไม่เท่าไหร่ ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ ใครจะทำตัวเก่าก็ไม่เป็นไร มาในแบบ สุ่ม mega นะครับ ถ้ามาสุ่มแบบ mega แบบนี้ แสดงว่า เอาส่ง cover ไม่ได้เพชรว่ะ นึกว่าส่ง cover ได้เพชร จะมาส่ง cover สีทอง โอเค ส่ง cover ไม่ได้เพชร แล้วทีนี้ไปดูอีกอันนึงนะครับ ยังไม่หมด ไปดูของขายกันบ้างนะครับ ช่องเราชอบพูดถึงของขายเนาะ เพราะว่ามีภาษีไหม ของขายนะครับ ใครที่ เป็นสายชอบเติมอะไรแบบนี้ก็คือซื้อ1ชิ้นเนี่ยก็จะได้เป็น1ช่อง แต่1วันได้แค่1ช่องนะ ถ้าจะซื้ออีกช่องหนึ่งเนี่ยต้องไปอีกวันหนึ่ง สูงสุดได้เท่าไหร่ ได้1,000เพชร โอ้ ไม่ค่อยน่าลุ้นเลย <laughs> Buff เหรอ อันนี้มี buff มาขายด้วยนะ ใครอยากเป็นสาย buff ก็ลองดู แต่ผมไม่ค่อยใช้ buff เท่าไหร่ 50% ชาร์จโล่ มีไม่ติดบวกเปอร์ปะ อ๋อ ชาร์จโล่ 50% เฉยๆ เผื่อตัวละครไม่อยากใส่โล่ซะงั้น 10 เหรียญ 350 บาทใช่ปะ 10 ดอล 350 บาท ได้ 3,000 เพชร ถือว่าคุ้มอยู่ประมาณหนึ่ง มันก็ 10 เท่าแหละ กึ่งๆ 10 เท่า แต่ถ้าเกิดเราไปเจอแพ็คที่มันถูกกว่านี้ แล้วมันได้มากกว่า 10 เท่าอ่ะ ผมว่าค่อยๆไปเติมเลย ตะล่อมตะล่อมไปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาอัด 3,000 ยกเว้นคุณมีความจำเป็นจริงๆนะ สำหรับเพชรเมื่อกี้นะ ทีนี้ 69 บาท ลุ้น A บวก หรือไม่ก็ 200 เพชร ตีซะว่าได้ 600 แล้วกัน 69 บาทได้ 600 เพชร อันนี้ก็ rate เดียวกันกับเมื่อกี้ 350 ได้ 3,000 ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ รูปแบบแบบจี้เครื่องรางสุดคุ้ม อันนี้ก็กายชาไม่มีไอเดีย รูปแบบสุ่ม 4 เพชรถีดตัวละคร โห แต่ขายราคานี้ ไม่ค่อยน่าจะมีตัวเก่งเท่าไหร่มั้งครับ ดูนี่ดีกว่า 99 บาท ได้ 2,000 เพชร นี่ อันนี้ต้องเติมนะครับ หมายถึงถ้าเกิดเทียบกันกับไอ้เมื่อกี้ที่ 350 อันนี้ 99 บาท ได้ 2,000 แสดงว่าได้ 20 เท่านะครับ ของเงินบาท อันนี้น่าสนใจกว่านะครับ ใครจะเติมก็เติมอันนี้นะ ตั๋วกาชานะครับ ตั๋วกาชาแล้วแต่คนนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าชีวิตมันดูสะดวกสบายเกินไปนะ เงินเหลือว่าเถอะ <laughs> ก็มาเปิดได้นะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยเห็นน้ำเห็นเนื้อ กล่องแบบเลือก อันนี้ไม่มี costume มีตัวอะไรบ้างอะไม่ได้ดูแล้วกันนะ ไว้ถ้าเกิดจะเจาะลึกเดี๋ยวถามกันใน stream แพ็คสติกเกอร์ 69 บาท แบบการันตีตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้ 69 บาทได้2ตัว นอกนั้นก็แพ็คทั่วไป วัตถุดิบนะครับ อันนี้มีการันตีอยู่ ไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่นะ พวกนี้มันรู้กันอยู่แล้วนะ วัตถุดิบไม่พูดเท่ากัน ไอเทม prestige costume ก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ มาดู costume ของสุสาครดีกว่า มันมีคอร์สเดียวปะคอร์สเก่าหรือคอร์สใหม่นะ เดี๋ยวไปดูก่อน ถ้าเป็นคอร์สเก่าก็เฉยๆครับ ข้ามเหมือนเดิม ถ้าเป็นคอร์สใหม่ค่อยคุยกัน costume นะ อันนี้ตูดเด้งเนาะ คอร์สเก่าครับ สุสาครไม่มีคอร์สใหม่ โอ้โห เสียดายอะนึกว่าเป็นสไลด์ 85% สไลด์ไฟฟ้า จะเติมให้เลย ถ้าเกิดเป็นสไลด์ไฟฟ้านะพี่เติมให้เลยน้อง ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็เอาไว้ก่อน <laughs> ของดีพี่เก็บเอาไว้แล้วกันนะ costume อะ <laughs> ไม่ไหวอะ คอร์สเก่าบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมที่ลืมไป อันนี้บอกว่าถ้าเปิดครบ 30 ครั้งได้วัตถุดิบแลกของนะครับ แลกจี้ มันไม่ใช่แลกตัวละครนะอันนี้มันไม่ใช่การันตีนะครับ อันนี้มันแลกไอจี้พิเศษนั่นนะ ที่ผมบอกว่ามันเป็นของสะสมอะนะครับ ไม่มีอะไร โอเค อีเวนต์นี้ก็เหงาๆหน่อย ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูอีเวนต์จี้ดีกว่า เพราะว่าในกลุ่มผมเห็นแล้ว จี้น่าสนใจกว่านะครับ ใครเข้าเกมเร็วๆเนี่ยเขา cap มาให้ดูในกลุ่มแล้วลงมามีหมวกใหม่ด้วย เก็บเพชรไว้ดีกว่าทุกคนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากมีเพชรเยอะกว่าเดิม นี่เลยครับ C Style Shop 50 โค้ด 60 บาทนะครับ เอาไปเลย 900 เพชร 60 บาท 900 เพชร แถมได้แสง EVO ด้วย โคตรคุ้ม โคตร cool แถมได้ช่วยเหลือช่องด้วยนะครับ มุ่งสู่ลูกค้า 90 คนทำลายสถิติเก่าของเรากัน ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใน stream บ๊ายบาย